โดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับแลกกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับยกนี้นะครับเกมนี้แลกกันสนุกนะครับโดยเฉพาะเพลิงพยัคฆ์ยาฉีดก็น่าจะมาเยอะด้วยนะครับทีมงานนั้นสั่งเดินนะครับในช่วงต้นยกออกไปเดินนี่ดูว่าออกอาวุธได้น่ากลัวนะครับตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับ มีจังหวะเตะซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายมีศอกสลับโอ้ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับศักดิ์ประมวลดูครับจังหวะเกี่ยวจิ้มลำตัวโอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับโอกาสที่สายต่ำจะทำงานนะครับต่างฝ่ายต่างโดนก็ต่างมีอาการด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โหคู่แรกน็อกยกสองครับคู่สองยกสองสองนับครับได้ไปคนละหนึ่งครับ แล้วก็ยกที่สามนี่ก็ยังโอ้โหต้องยอมรับตรงๆว่ายังห้าสิบห้าสิบทั้งคู่ เพราะว่าต่างคนก็ต่างพร้อมที่จะวูบพร้อมที่จะว่าครับถีบไว้ก่อนครับเพลิงพยัคฆ์ศักดิ์ประมวลขยับเข้าหาครับแบกซ้ายเข้าไป แข้งซ้ายเอาศอกคืนศอกคืนศอกคืนศอกเอาศอกมาศอกศอกแหม่จะบวกคืนเหมือนกันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแข้งซ้ายครับศอกไม่ถึงครับเพลิงพยัคฆ์
โอ้โหนี่ครับ ว่า มากะหวดก้านคอครับรู้ทันดึงหลบได้ครับนี่ครับแหมตวัดอีกแล้วตวัดอีกแล้วครับ คู่นี้แหมใครพัง
อ่า ซ้ายมาอีกแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศักดิ์ประมวลขยับมาเอาศอกคืนเหมือนกันครับเพลิงพยัคฆ์ แข้งซ้ายศักดิ์ประมวล เพลิงพยัคฆ์นี่ครับศอกซ้ายสามยกผ่านครับ
ไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่าที่ไลน์แอดทีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับในช่วงพักยกทีมงานก็สั่งให้ เพลิงพยัคฆ์นะครับเดินเบียดเข้าไปจิ้มท้องจิ้มหน้าออกหมัดเยอะๆนะครับแต่ว่านี่แหละครับโอ้ยขยับเข้าไปแต่ว่าศักดิ์ประมวลก็จะชิงเดินด้วยนะครับมีจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายใครหลุดใครหลวมไม่ได้นะครับซ้ายกับซ้ายนะครับรอทำโทษกันอยู่นะครับหลุดอีกแล้วเอาเริ่มจะเดินหลุดเหมือนกันโอ้ยแทงเข้าไปเอาแล้วครับสถานการณ์นี่ทำท่าจะปั่นป่วนอีกแล้วนะครับในเวทีมาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับมวยคู่นี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆครับ
แม่แกถอยถอยถีบถีบถอยถอยดักแทงครับแทงเม็ดก่อนหน้านี้นี่โอ้ยเรียกเสียงฮีเสียงเฮเสียงฮาเลยแหละครับลูกลูกทำของเพลิงพยัคฆ์ครับศักดิ์ประมวลขยับเข้าไปขยับเข้าไปแข้งซ้ายครับเพลิงพยัคฆ์ต่อยหมัดซ้ายคืนขยับต่อยท้องเตะซ้าย ศักดิ์ประมวลเดิน ค่อยๆสืบแข้งซ้ายครับเจอซ้ายแล้วก็นี่ครับ จับได้แกเกี่ยวแกเทเลยครับศักดิ์ประมวลครับ เอาไม่เอาครับ ออกไม่ออกครับเอาซ้าย ขยับเอาคืนครับเพลิงพยัคฆ์ตวัดขาอีกแล้ว ลูกตวัดแข้งซ้ายลูกซ้ายสองชั้นแกตวัดดีนะครับเพลิงพยัคฆ์ครับศักดิ์ประมวลเตะซ้ายครับดึงหลบได้
โอ้นี่ครับมาซ้ายซ้าย โอ้โหจิ้มหมัดจิ้มหมัด มาเดี๋ยวดูของศักดิ์ประมวลบ้างอือหือดูครับ มาซ้ายกับซ้ายเดี๋ยวดูซ้ายไหนออกก่อนซ้ายไหนออกก่อน นี่ครับ โอ้ยแข้งแล้วโดนคืนมาด้วยหมัดครับ นี่ครับโอ้ยจะมามีท่ายากด้วยเจ้าเพลิงพยัคฆ์มาศักดิ์ประมวล มาเขาบอก slow but sure slow but sure อ้าวยังไงขยับนี่ครับแหมแข้งสองชั้นอีกแล้ว
เอาละครับสถานการณ์ก็ยังไม่จากกันไปไหนนะครับมวยคู่นี้ ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับเพิงเพราะว่าซ้ายนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายของเพลิงพยัคฆ์ก็ถือว่ายังทำงานได้ดีนะครับยืนกันใกล้ๆเลยนะครับชิงกันออกในช่วงปลายยกแรกนะครับโอ้โหสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆครับ
จ้องครับมาแล้วซ้ายเตะมา
สไตล์ยุค เก้าสิบ อ่ะเรียนเชิญที่คาชินบาร์นะครับร้านอยู่บนถนนตัดใหม่พันนกก่อนถึงปอกุ้งเผานะครับคาชินบาร์โดยคุณหนุ่มบางกะดีโอ้นี่พี่จินเจเจแหมฝากย้ำประชาสัมพันธ์มาเลยแต่ว่าตามกันต่อครับยกสุดท้ายมาสามนาทีแห่งความเดือดครับ
เอาละครับทีมงานก็สั่งให้เดินอย่างเดียวแล้วนะครับมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับศักดิ์ประมวลยกที่สี่นั้นไปถอยตั้งรับเยอะนะครับไม่ขยันออกอาวุธเท่าที่ควรมาดูว่ายกนี้เปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับซ้าย เอาละครับซ้ายเพลิงพยัคฆ์ก็อาศัยจังหวะนะครับดักเตะดักถีบนะครับ ไม่ปะทะด้วยชกในเกมตั้งรับเหมือนกันนี่นะครับโอ้ จังหวะเกี่ยวแล้วก็จะต่อยหมัดนี่ถือว่าน่ากลัวครับ
โอ้คนละนับครับสุดท้ายเนี่ยครับ ยืดเยื้อมาถึงยกที่ห้าครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันพฤหัสนี้ครับนัดใหญ่ครับ
ใบสุดท้ายครับ มาที่น้ำเงินครับเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนี่ครับ ได้นับแล้วก็มาโดนนับคืนนะครับโอ้โหแต่สุดท้ายท้ายสุดเป็นผู้ชนะไปครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี